เติมไม่แล้วมีเท่าไหร่ก็ไม่พอกับ ISUZU D-MAX 1.9S ปี 2022 ไมล์เพียง 20,000 ในราคาเพียง 439,000 บาท จัดทรงลงล้อพร้อมตู้ใหม่ ได้ของแต่งอะไรบ้างตามน้องฟิวมาดูครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิลนะครับ วันนี้เอาใจสายตู้ทึบกันหน่อยนะครับ กับ ISUZU D-MAX 1.9 นะครับ ตัวนี้ปี 2022 ไมล์เพียง 20,000 แล้วได้ราคาเพียง 439,000 บาทนะครับ ได้ของแต่งอะไรบ้างตามน้องฟิวมาดูนะครับ ตัวนี้เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สีขาวสภาพโคตรสวยเลยนะครับ ได้ในส่วนของโฉมหน้าใหม่นะครับ โฉมหน้าพลิกโลกนะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับ ตัดด้วยตัวรถสีขาวบอกเลยว่าลงตัวแบบสุดๆนะครับ หล่อเท่มากคันนี้นะครับ เอาไปประกอบอาชีพต่างๆ ครบจบมาก คันนี้นะครับได้ในส่วนของโคมไฟเนาะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ สภาพโคมไฟคือแบบใสกลิ้งเลยนะครับ สีเดิมโรงงานรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับ สภาพรถคือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวรถนะครับน้องฟิวปรุงแต่งล้อแม็ก TC 005 มาให้ใหม่แล้วนะครับ ทั้ง 2 คู่เลยนะครับ แล้วก็ได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ สภาพรถคือแบบโคตรสวยนะครับ ไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ ฟิล์มติดไม้ใหม่แล้วทุกบานเลยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับ บอกเลยว่าสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสภาพเดิมโรงงานเนาะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ได้รถที่แบบสภาพโคตรสวยเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวดูในส่วนของรอบๆคันหน่อยนะครับ นี่ตัวตู้นะครับน้องฟิวก็ใส่ตู้ไม้ใหม่เนาะความสูง2เมตร10ลงเล่มไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านหลังหน่อย ด้านหลังนะครับน้องฟิวใส่ล้อกระทะบรรทุกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมยางมิชลิน XCD2 นะครับ บรรทุกหนักๆเลย 2-3 ตันแบบจุกๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านหลังกันนิดนึงนะครับ นี่สภาพรอบๆคันนะครับ นี่โคมไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ ทุกคน แล้วตู้ก็ได้ตู้ใหม่ความสูง2เมตร10นะครับ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของภายในตัวตู้นิดหนึ่งนะครับ นี่ในส่วนของภายในตัวตู้นะครับ ได้ในส่วนของไม้กระดานอัดนะครับ สภาพตู้คือแบบโคตรใหม่นะครับ ตู้ใส่ให้ใหม่ลงเล่มไม่เรียบร้อยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับน้องฟิวปรุงแต่งนะครับ เป็นกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยนะครับ จากลูกค้าเก่าเลยนี่เรายังไม่ได้ถอดนะครับ เราให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ ช่วงล่างนะครับ บอกเลยว่าแบบจบๆนะ เสริมแหนบมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้จบเลยนะครับ บรรทุก 2-3 ตัน บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะ เดี๋ยวดูสภาพรอบๆคันหน่อย นี่สภาพรอบๆคันบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ นี่ ในส่วนของภายในนะครับ นี่ดูเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่งนะครับ นี่สภาพเม็ดอาร์คนะครับ บอกเลยว่าเดิมๆจากโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ภายในมาในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับ ไม่มีรอยขาดหรือยุกยุ่ยนะครับ เบาะเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่สภาพเบาะบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรจบนะครับ มาในส่วนของตัวเกียร์นะครับ กระปุก 6 สปีดนะครับคอนโซลตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวฝ้านะครับไม่มีคราบเหลืองยังซีลถุงอยู่เลยนะครับ พร้อมได้เลขไมล์เพียง 20,000 นะครับ นี่สภาพบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ ตัวนี้เลขไมล์น้อยสุดๆ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องต่อกันนะครับว่าจะสวยแจ่มขนาดไหนนะครับนี่สภาพห้องเครื่องบอกเลยว่าสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับรถ confirm เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับน็อตคานหน้าไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับนี่เป็นเพจต่างๆนะครับบอกเลยว่าสภาพโคตรใหม่เนาะตัวน็อตฝากระโปรงนะครับนี่ไม่มีรอยขยับแต่อย่างใดนะครับฝาครอบเครื่องเดิมๆจาก Isuzu นะครับตัวรถบอกเลยว่าวัยรุ่นตามหาแน่นอนนะครับแผ่นกันความร้อนก็ 99% เลยคือแบบสภาพโคตรใหม่นะครับตัวน็อตฝากระโปรงตัวแผ่นยางต่างๆนะครับสภาพโคตรสวยนะครับเคยได้คันนี้ไปนะครับสภาพห้องเครื่องเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับได้ปี 2022 และเลขไมล์เพียง 20,000 จัดทรงลงล้อพร้อมตู้ใหม่มาให้แล้วนะครับบอกเลยว่าสุดจัดนะในราคาเพียง 439,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาท คันนี้หล่อเลยนะครับกับโปรโมชั่นนะครับจองเพียง 999 บาท รับไปเลยถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.89 ประวัติดีฟรีดาวน์ขับฟรีอีก 90 วันนะครับลูกค้าที่ออกรถรับไปเลยบัตร Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะครับใครสนใจติดต่อเบอร์ 0950304555 นะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะครับสวัสดีครับ